นี่เยวา วันนี้ได้นัดลูกค้ามาดูเพชรหรือเปล่า
ก็มีนะ มีช่วงเย็นๆน่ะ
อ๋อ โอเค
เออ นี่พี่ปีเตอร์ เพชรล็อตใหม่ที่สั่งมาจากต่างประเทศน่ะ จะมาถึงเมื่อไหร่หรอ
พี่ก็รออยู่นี่แหละ บริษัททางนู้นไม่กำหนดวันส่งสินค้าสักที
ตามหน่อยแล้วกันนะ ที่ร้านไม่มีสินค้าใหม่เลย ตอนนี้ลูกค้าจะหนีหมดแล้ว
เออเออ รู้แล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ดีค่ะ
มาซื้อเพชรเหรอคะ สนใจชุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
นี่ ใหญ่ลูกหมู
ปีเตอร์
นี่รู้จักกันเหรอ
จำไม่ได้เหรอเยวา ก็ยายลูกหมูแฟนเก่าพี่ไง
อ๋อ ยายลูกหมูแฟนบ้านนอกของพี่น่ะเหรอ
นี่ ฉันบอกว่าแฟนเก่าไง
เออเออเออ แล้วนี่นึกยังไงมาร้านเพชรไม่ทราบจ๊ะ
ฉันจะมาซื้อเพชรน่ะ
ซื้อเพชร
ซื้อเพชร <laughs> นี่ อย่างเธอเนี่ยนะจะมาซื้อเพชร
ทำไม คนอย่างฉันจะซื้อเพชรไม่ได้เหรอ
ก็ใช่เลยสิ ฉันยังจำได้อยู่เลยนะ ว่าสมัยเรียนเธอยังห่อข้าวมากินอยู่เลย
แล้วฉันก็ได้ข่าวว่าตอนเรียนจบก็เป็นพนักงานตอกต่อย จะไปเอาเงินจากไหนมาซื้อเพชรจ๊ะ
สงสัยจะอดมื้อกินมื้อ เก็บเงินมาซื้อเพชรละมั้ง
นี่ ฉันจะมีหรือจะอด มันเป็นหนักส่วนไหนของพวกเธอไม่ทราบ เงินก็เงินของฉัน จะใช้อะไรมันก็เรื่องของฉัน มันเดือดร้อนพวกเธอนักหรือไง
เดือดร้อนสิ เธอรู้ไหมว่าร้านของฉันน่ะ รับแต่ลูกค้าไฮโซเงินเหลือ ไม่ใช่ลูกค้าโลโซ ไม่มีจะกินแบบเธอ
นี่ เธอรีบออกไปจากร้านฉันดีกว่า เกิดกลิ่นตัวเธอติดอยู่ในร้าน แล้วทำให้ลูกค้าคนอื่นคลื่นไส้ขึ้นมา เดี๋ยวพวกฉันจะซวยกันหมด
เธอสองคนนี่ยังเหมือนเดิมเลยเนาะ เอาแต่อวดรวย ดูถูกคนจน กดคนอื่นให้ต่ำกว่า ฉันละสมเพชพวกเธอจริงๆ
ใหญ่ลูกหมู พูดอะไรระวังปากเลยนะ นี่มันในร้านของฉัน
แกรีบออกไปเลยนะ ไม่งั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน
ทำไม เธอสองคนจะทำอะไรฉัน เก่งเหลือเกินนะ กับคนที่ไม่มีทางสู้เนี่ย
นี่
โอ๊ย
ถ้าแกไม่รีบออกไปจากร้านฉันตอนนี้ แกได้เจ็บตัวแน่
โอ๊ย
ฮัลโหลครับ คุณทาวินเหรอครับ ฮะ ว่าไงนะครับ ดูร้านวันนี้เหรอครับ โอเคครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะต้อนรับอย่างดีเลยครับ ครับสวัสดีครับ
มีอะไรอะพี่ปีเตอร์
เจ้าของบริษัทนำเข้าเพชรจะมาดูร้านวันนี้นะสิ
เอ้า แล้วเพิ่งจะมาบอกวันนี้เนี่ยนะ
เอ้า นี่ยังไม่ไปอีกเหรอ
พี่ปีเตอร์ โยนมันออกไปเลยดีกว่า
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวก็จะมีคนมาตรวจร้านแล้วด้วย นี่ยายลูกหมูแกรีบออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย
แล้วอย่าเสนอหน้าเข้ามาในร้านฉันอีกนะ
ร้านนี้ไม่ต้อนรับลูกค้ากระจอกแบบแก
ฮัลโหล คุณทาวินเหรอคะ นี่ฉันเอง
เว้ยพออย่างชั่วหน่อย พี่นะพี่ จะคบใครก็เลือกหน่อยไม่ได้
นี่เธออย่าบ่นมากได้ไหมที่ฉันทนคบมันอ่ะเพราะมันมีประโยชน์ตอนเรียนเท่านั้นแหละ
เออเออ แล้วคนที่คุณทาวินบอกเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวก็คงมาแล้วมั้ง สวัสดีครับ อ๋อคุณทาวินเหรอครับมีอะไรอีกไหมครับ
มีอยู่แล้วล่ะ พวกคุณทำอะไรลงไป รู้ตัวหรือเปล่า
เออ ผมทำอะไรเหรอครับ
ก็เจ้าของบริษัทนำเข้าเพชรนะสิ เขาโทรมาต่อว่าผม เขาบอกว่าพวกคุณพูดจาแย่ๆกับเขา แถมยังไล่เขาออกจากร้านอีก
อะไรนะครับ พวกผมยังไม่เจอคนที่คุณทาวินบอกเลยนะครับ
ถ้ายังไม่เจอ แล้วเขาจะโทรมาหาผมได้ยังไง
แล้วเจ้าของบริษัทที่คุณกำลังพูดถึงอยู่เนี่ย เขาชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ทั้งวันยังไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยสักคนนะคะ
ก็ฉันนี่ไง
ยายลูกหมู
ใช่ครับ คุณลูกหมูนี่แหละ เจ้าของบริษัทนำเข้าเพชรที่ผมบอก
อย่างแกน่ะเหรอ จะเป็นเจ้าของบริษัท
คุณทาวินคะ เรื่องนั้นฉันคงไม่ต้องพูดซ้ำแล้วนะคะ
ครับคุณลูกหมู พวกคุณคิดอะไรกันอยู่เนี่ย ถึงได้ไปทำกับเขาขนาดนั้น
โถคุณทาวินก็ผมไม่รู้นี่ครับ
ไม่รู้ พอพวกคุณไม่รู้ ก็ทำอะไรกับลูกค้าก็ได้งั้นเหรอ แบบนี้ผมคงช่วยอะไรพวกคุณไม่ได้นะครับ คุณลูกหมูเขาจะลงโทษกับร้านของพวกคุณยังไง ก็เชิญพวกคุณคุยกับเขาเองเถอะ
คุณทาวิน คุณทาวิน โถ่ย
ทีนี้พวกคุณเชื่อฉันหรือยังคะว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัทอ๋อ บริษัทนำเข้าเพชรที่พวกคุณกำลังสั่งซื้อกันซะด้วย
ลูกหมู คือผมขอโทษ
พี่ลูกหมู ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
ตอนพูดไม่เคยคิด แต่พอคนอื่นเห็นความผิดดันสำนึกขึ้นมาได้เนี่ยนะ พวกเธอคงเห็นว่าฉันโง่มากสินะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็พวกเราแค่ไม่รู้นี่
ใช่ ใครจะไปคิดว่าพี่จะเป็นเจ้าของบริษัทล่ะ
ถึงเมื่อก่อนฉันจะไม่มีแต่ฉันก็พยายามดิ้นรนจนฉันมีทุกวันนี้ได้ ไม่เหมือนพวกเธอจมปลักดักดานอยู่กับความคิดของตัวเอง แล้วก็จำไว้ด้วยนะว่าฉันจะไม่มีวันทำการซื้อขายกับพวกเธออีก
ไม่นะ
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วร้านผมจะเป็นยังไง
เป็นยังไงนะเหรอฉันก็จะรายงานเรื่องนี้ให้สมาคมทราบพวกเธอเตรียมโดนยึดใบอนุญาตแล้วก็ปิดร้านไปได้เลย
ลูกหมู
พี่ปีเตอร์จะทำยังไงดีอะร้านเราจะโดนปิดแล้ว
โชคดีนะแล้วอย่าได้เจอกันอีกเลย
ลูกหมู ลูกหมู
พี่ลูกหมู
ลูกหมู
พี่ลูกหมูคะพี่ลูกหมู
ลูกหมู
เป็นเพราะพี่คนเดียวเลยทำไมไม่ยอมสืบเรื่องเขาดีๆเขาเป็นแฟนเก่าพี่นะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ แกเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ไปว่าเขาไม่ต่างอะไรจากฉันหรอกยังมีหน้ามาพูด
อย่าได้มีที่
แล้วจะมาโทษน้องได้ยังไงร้านโดนปิดอยู่แล้วเห็นไหม
ยืนขอให้คืนกลับ
โอ๊ยรำคาญ
ไปคำสาปแช่งร้ายร้าย
พี่คะที่นี่รับสมัครพนักงานไหมคะ
ไม่รับน้องเต็มแล้ว
ค่ะ ทำไมงานมันหายากอย่างนี้เนี่ย
ลูกหมู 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 เธอเป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรค่ะฉันดีขึ้นแล้ว
เออค่อยๆนะ
ปีเตอร์ ปีเตอร์
ใช่ ฉันเอง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนอะ
ถ้าเธอไม่รับไป ฉันก็ต้องปิดร้านนะ น่าจะได้ออก
แต่ฉันทำธุรกิจไม่เป็น เธอก็รู้
แต่ทุกวันนี้ เธอก็ช่วยฉันทำบัญชีอยู่ไม่ใช่หรือไง แล้วนี่มันก็แค่หน้าร้านออนไลน์เอง ไม่ยากหรอก
แต่
หรือเธออยากจะให้ฉันปิดร้านจริงๆหึนะปีเตอร์ นะ
อ่าก็ได้ แต่ว่าเราต้องแบ่งกำไรกันนะ โอเคไหม
ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นตอนที่ฉันกลับมาเมืองไทยนะ เอ๊ะ หรือว่าจะไม่กลับดี
เอ้ยลูกหมู
ล้อเล่นนะจริงจังไปได้
อ่ะอ่ะก็ได้ สัญญานะว่าแกจะกลับมา
มันแน่นอนอยู่แล้วนี่ไป ไปกินข้าวกัน
อ่ะ ไป
ไปลุก
นี่ฉันเจ็บนะ
ไป แกสูงกว่าฉันไงเล่า ไปเร็ว
แล้วนี่เธอกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะ
เออคือที่บ้านฉันล้มละลายน่ะ ฉันก็เลยต้องออกมาหางานทำ
เออเหรอเออขอโทษทีนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร
เออแล้วนี่เธอได้งานแล้วหรือยัง
ยังหรอก สมัยนี้งานมันหายากน่ะ นี่ฉันก็เดินหามาสักพักแล้ว ยังไม่มีใครรับสมัครเลย
งั้นเธอมาทำงานกับฉันไหม
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกปีเตอร์ เดี๋ยวฉันขอหางานเองก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าฉันหางานไม่ได้ เดี๋ยวฉันติดต่อนายไป โอเคปะ
อืมอ่ะโอเคโอเคก็ได้ก็ได้
ขอบใจนะเพื่อน
อืมแต่เธอต้องสัญญานะว่าถ้าเกิดเธอไม่ไหวเธอจะต้องติดต่อฉันมา
อืม ได้เลยเพื่อน
นี่ว่าแกตรวจสอบบินดีแล้วแน่นะ
หืม เรียบร้อยแล้วน่ะ ระดับฉันไม่มีพลาดหรอก
อืม แล้วอย่าให้มีปัญหาเหมือนคราวก่อนก็แล้วกัน
เชิญ
ขออนุญาตค่ะ ฉันมารายงานตัวเริ่มงานวันแรกค่ะ
รายงานตัว แล้วแกแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ
นั่นน่ะสิ แต่งตัวไม่รู้จักกาลเทศะเลย
ขอโทษค่ะ
แล้วไหนล่ะ เอกสาร
เออนี่ค่ะ
หึไม่ระบุตำแหน่งเหรอ
เอ้า แล้วทำไมไม่ระบุตำแหน่งล่ะ
เออคือฉัน
อ๋อ เรียนไม่จบนี่เอง อุตส่าห์ได้ไปเรียนต่อถึงเมืองนอก ใจแตกซะก่อนหรือไง
ไม่ใช่นะคะ ที่บ้านฉันมีปัญหานิดหน่อย ฉันก็เลยไม่ได้เรียนต่อนะคะ
เอาเถอะนะอย่างน้อยมันก็เคยเรียนเมืองนอกมา ก็คงพอคุยกับลูกค้าต่างชาติรู้เรื่องแหละ
ใช่ค่ะ เรื่องภาษาฉันถนัดค่ะ
ดี งั้นแกก็ไปเป็น แม่บ้านก็แล้วกัน คอยยกน้ำยกกาแฟให้ลูกค้า จะได้คุยกันรู้เรื่องหน่อย
ทำไมเหรอ หรือแกไม่อยากทำ ประวัติแบบนี้ที่อื่นเขาไม่รับกันหรอกนะ
ยังไง สรุปจะทำไหม
เออทำทำค่ะ ฉันทำได้ค่ะ
ดี งั้นก็เริ่มงานได้เลย
ฮัลโหลค่ะ
เป็นไงบ้างลูกหมู ได้งานหรือยัง
เอ้า ปีเตอร์ ได้แล้ว ไม่ต้องห่วง
ไม่ห่วงไม่ได้หรอก เพื่อนฉันทั้งคนเลยนะ บอกให้มาทำงานกับฉันตั้งแต่แรกก็ไม่ยอม
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันอยากพยายามด้วยตัวเองก่อน งั้นแค่นี้ก่อนนะ ไว้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน อืม แค่นี้แหละ
นี่ยิ้มแม่บ้าน
ฮะเอ่ออะไรนะ แม่บ้านเหรอ
คุณวา
ลูกหมู ฮัลโหล ลูกหมู
ว่างมากนักหรือไงคะ ถึงได้มีเวลามาคุยโทรศัพท์แบบนี้
ฉันขอโทษค่ะ เดี๋ยวฉันรีบไปทำงานเดี๋ยวนี้ละค่ะ
สงสัยงานที่ฉันให้แกทำมันคงจะสบายเกินไปสินะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้แกก็กวาดถูให้หมดทั้งตึกเลยแล้วกัน
อะไรนะคะ ทั้งตึกเลยเหรอคะ
ใช่ ทำไม แกมีปัญหาเหรอ
ไม่ค่ะคุณวา ไม่มีค่ะ
แล้วจะยืนเซ่ออีกนานไหม รีบไปทำสิ
ค่ะค่ะค่ะ ไปแล้วค่ะ
อะไร มีอะไร
แกได้เช็คเมลจากสำนักงานใหญ่หรือยัง
เมลอะไรของแก มีเรื่องอะไรด่วนหรือเปล่า
ก็อีเมลที่แจ้งเรื่องเงินเดือนยังไม่บ้านนั่นไง แกรู้ไหมว่าสำนักงานใหญ่ให้เงินเดือนมันเท่าไหร่
แล้วมันเท่าไหร่เล่า
ก็สิบล้านนะสิ
ฮะสิบล้านเลยเหรอ เธอดูเลขผิดหรือเปล่าเนี่ย นับศูนย์เกินมาบ้างไหม
ฉันนับถูกแล้วไม่เชื่อแกเปิดดูเลย
บ้าหรือเปล่าเนี่ย เงินเดือนตั้งสิบล้านเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิโบนัสของฉันสิบปียังไม่ได้เท่านี้เลย
ก็ใช่นะสิ หรือว่าสำนักงานใหญ่ส่งมันมาตรวจสอบเราแน่เลย
แย่แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงพวกเราไม่ซวยกันหมดเหรอ
ไม่ได้นะไม่ได้ เรื่องนี้เราจะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด
ขอโทษค่ะ พอดีว่าเหลือห้องนี้ห้องสุดท้ายจะให้ฉันทำความสะอาดเลยไหมคะ
แกมันนี่เลยนะ
เออ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่าแกเป็นคนของใคร เข้ามาที่นี่ทำไม
เออคุณวา คุณพูดเรื่องอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหรอ พวกฉันรู้หมดแล้วนะ ว่าแกได้เงินเดือนตั้งสิบล้าน
ฮะสิบล้าน เออมันจะเป็นไปได้ยังไงคะ
พวกฉันสิต้องถามถ้าแกไม่บอกฉันนะแกก็ออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้เลย
แต่ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
พวกป้า ก็พวกฉันเห็นอยู่ว่ามีเมลส่งเข้ามาแกจะมาแก้ตัวอีกเหรอแกออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ออกไป
เออ
ไม่ไปใช่ไหม
เออเดี๋ยวก่อนสิคะ
มานี่
ไป ฉันไม่รู้ โอ๊ย
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
ปีเตอร์ มาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
นี่ นี่แกรู้จักท่านประธานได้ยังไงเนี่ย
ท่านประธานเหรอ หมายความว่า เธอเป็นเจ้าของบริษัทนี้เหรอ
ไม่ใช่ของฉันหรอก แต่เป็นของเราต่างหาก
ฮะ
มันหมายความว่าไงคะเนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว
ที่เขาไม่ได้ระบุตำแหน่ง แถมได้เงินเดือนตั้งสิบล้าน เพราะเขาไม่ได้จะมาเป็นพนักงานที่นี่นะสิ
ถ้าเขาไม่ได้มาเป็นพนักงาน แล้วเขามาทำตำแหน่งอะไรเหรอครับ
พวกคุณฟังผมให้ดีๆนะ คุณลูกหมูเขาเป็น หุ้นส่วนบริษัทนี้ไง
หุ้นส่วนบริษัท
หุ้นส่วนบริษัท
หุ้นส่วน
ใช่ เพราะร้านที่เธอเคยยกให้ฉัน ทำให้ฉันมีบริษัทอย่างทุกวันนี้ได้ไงล่ะ
จริงเหรอคะเนี่ย คุณลูกหมู พวกเราขอโทษนะคะ ที่ให้คุณมาเป็นแม่บ้าน
ใช่ใช่ครับใช่พวพวกเราไม่รู้จริงๆครับ
รู้หรือไม่รู้ ยังไง ผมก็ต้องพักงานพวกคุณสองคนอยู่ดี
พักงาน
พักงาน
ถึงขั้นต้องพักงานเลยเหรอครับ
นั่นสิคะ แค่เรื่องเข้าใจผิดเอง
มันไม่ใช่แค่เรื่องเข้าใจผิดนะสิ ผมต้องสอบสวนพวกคุณ ที่ปฏิบัติกับพนักงานอย่างไม่เป็นธรรม และผมก็จะตรวจสอบด้วย ว่ามีเรื่องอะไรนอกเหนือจากนี้อีกหรือเปล่า ไปกันเถอะลูกหมู เรากลับสำนักงานใหญ่กันดีกว่า
เออ โอเค
คุณปีเตอร์คุณลูกหมูครับ
คุณปีเตอร์คะคุณลูกหมู
พ่อแกคนเดียวเลยเยวาส่งเขาไปเป็นแม่บ้านแบบนั้นฉันเลยซวยไปด้วยเลยเห็นไหม
แกจะมาโยนความผิดนี้ให้ฉันคนเดียวได้ยังไง แกเป็นคนเสนอความคิดนี้ให้ฉันนะ
แล้วจะทำยังไงดีแล้วเนี่ยจะโดนจับหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้าแกโดนฉันก็โดนนั่นแหละ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที